Happy birthday Happy birthday to you
กับบอกว่ากันว่าวันที่มาเนาะ
Happy birthday
แล้วมันมีแนวกินเห็นแต่เขาโทรมาบอกว่าให้อันไปซื้อเครื่องพัดอันนี้มาให้แน่
เฮาบอกซับเปลือไว้แล้ว Happy birthday เอ้า
โอ้ยดับดับยังไงคอย
เราไม่ได้เกิดวันนี้นะ
เอาเราย้อนหลังให้ไง ว้าย
เทียนจะมาเป็นใจครับ
เอามาถือให้หน่อย
เป่าเด่น
นี่อันนี้บ่ติดเนี่ย
เดี๋ยวก่อน เราไม่ได้ลืมนะเราสั่งเค้กไว้ ล่วงหน้าอยู่นะ Happy birthday to you ทุกคนดูสวยไหม อุ้ยหนาเจ็บปวด
ย่างห่อนเลย โอ้กับว่าพากันว่าเนาะว่าสิมา
โอ้ยเขาซื้อเนี่ยมากินอยู่
นี่ ให้ได้ผัวมันๆรวยๆ
ขอบคุณค่ะ
เฮงเฮงรวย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 
ให้ได้ผัวใหม่ใจจอย
แข็งแรงแข็งแรง
<laughs> บ่เล่น
แล้วที่แรกว่าจะซื้อไก่แต่ว่าเราไปแล้วไก่มันไม่มีเราก็เลยซื้อซี่โครงมาย่างไม่ต้องทำยาก
อืม
มันมีผงมักแล้วเขากับมักเขาแค่ดังไฟย่างตามบะคุงเขาก็ซื้อ
ไหนไป
แต่ว่าไหนมาจากหน้าบอก
คนของเรามากินสิ เรามีเมนูอะไร
วันนี้เรามีย่างซี่โครง
ส้มตำบักหุ่งโมเมนต์มันเซ็งเหรอวะ
อย่ามาซื้อตำบักหุ่งไว้เลย
เออ
โอ้ยแมว ไป
นี่
ดี
เอามาเลย
ออกมาแม่คุณใจมาก
เดี๋ยวเราจะไปดังไฟ
ออกมา
ปักแดงปักแดงไม่ได้เอาบักถุงมาไหม
มันอยากรู้แล้วนะ
เออ
อยากคน
อย่าว่าขังไว้ มันคือหายใจออก
แม่ บ่ค้างไว้เปิดพัดลมไปอยู่
นี่
บ่ค้างไว้ไม่ได้ถือของกลาง
นึกว่าเปิดแอร์ให้แมว
นี่เรามาตรง
เปิดแอร์ให้เฟอร์นิเจอร์สิ
เอาเพลงเราสิเพลงเราน่ารัก
เปิดแอร์ให้กระเป๋าเหรอ
เออ นี่อุ้ยสมไหมเป็นตึกแซ่บแต่ว่า
รู้สึก
อุ้ยห่อน มันมาห่อนคักห่อนแน่
เรา อันนี้ก่อนนะกลุ่มเราชื่อว่า
เอ้ย
ซุ้มสลอบ
ซุ่มโซ
ดูว่าเรา
ของพี่อู แล้วเขาเอาไว้จะบอกพื้นเขา
เทียนยังบ่ดับหอดเคิงอยู่ ร้องเพลงได้รอบเดียว
เปล่านะ
เปล่าเปล่า
อยากไม่ได้เป่า อันมันคือบ่รับ
โทรแล้วบ่รับ
แม่นบ่
นั่งไทย
ขับรถอยู่หรือวะ
มันขับรถอีแตกๆไปเด้อล่ะรถไถมันสูงเพราะว่าเอาไปเมื่อวาน
เอาไปหยัง
แล้วหางมันตก
เออ
บ่ทันมา
โอ้ชิบหาย
ยิงขับดากสิ
โอ้ ตะปูเกาะดัก บ่ได้นะนี่ ทำลายกันแห้งเลย
กำลังมา
หางมันตกเหมือนมันตกเองนะ
อืม มันค่อยๆก๊อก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 ตกลงเอง
อ๋อ มายัง
บอกว่ามากอะดีไม่เสียรถอีแตกๆ
นี่ครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งโปรเจกต์ข้ามปี วันนี้เราก็มาเซอร์ไพรส์วันเกิดเจ้มดนะครับ โอ้ เหล็กจนขึ้นสนิมหมดแล้วนี่ ซ้ำเก่า <laughs> เฮ้ย เอออู้ ชิบหายคมตัวละ นี่ อันนี้คือหยังสโลว์บ่ มันคือบ่หันไปทางหลัง นี่เป็นไดกันส้น เอ้า บ่แม่นเหล็กล่างเหล็กกล่องตัวนี้ เอ้าเดี๋ยวถาสับเปลือก่อนครับ ถาสับเปลือมากก่อน โอ้ยมาแต่เสียงครับ ได้ยินแต่เสียง เออ เทเลยว่าไฟแตกเขา โอ้ย ปานลูกรถพ่วง โต คือเฮ็ดค่ำปานนั้น
มื้อนี้คือค่ำแฮงเร็วแท้วะ
โอ้โห
บ่ทันได้ค่ำเลยค่ำ
เอาเงินไปไว้ไสเบิด เฮ็ดปานนี้
โอ้ย เฮ็ดของเจ้าของ ถ้าไม่รับจ้างเขารวยแล้วบัดนี้
<laughs> เอาของเจ้าของตัวมันได้หลายไหม
เขาพาไปไสกัน
ฮะ พู้นไปรีดเสื้ออีหยังอยู่พู้นบุ โอ้ เหล้าดองบ่นี่
ได้ไปซื้อของมาบ่
เอาไอ้ไก่มาเขาบอกแล้ว ลืมซี่โครงหมูมาหมดแล้ว
โอ้
ยากเอา
โอ้ย เดี๋ยวอาบน้ำก่อน จั่งว่ากันนะ ไปฉีดยามา ว่าไง
ฉีดยามันนี่
ฉีดยาหน้านี่แหละ
เอาคือได้ฉีด อุ้ย หญ้าคือหกแท้ว่าหม่องนี้แหม
ฉีดยาเนาะ
หม่องเจ้าปลูกมันแหม
บ่ได้คุ้มหญ้าเลยวะ บ่ได้คุ้มดอกเลย
เอาครับ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งอาหารการกินเฮา ซื้ออันนี้มาครับ นี่ ซี่โครงอบ แล้วก็มีบรอกโคลีครับ แล้วก็มีส้มตำ อยู่อย่างพอเพียงและเพียงพอ เขาไปซุกเฮ็ดอิหยังกันน่ะสองคนน่ะ หึ โอ้ เสียงปั๊มน้ำ เอ้า เดี๋ยวค่อยเบิ่งแนวกินเฮาครับ เป็นตาแซ่บปานใด อ้าว เดี๋ยวมาเบิ่งครับ โอ้ย เริ่มเหลืองแล้วครับ เอา กะคลิปนี้กะส่ำนี้ก่อนเนาะครับ ให้มาเบิ่ง กำลังเป็นตาแซ่บเลยครับ ซี่โครง ซี่โครงย่างอบครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ